เรารู้สึกว่ามันเป็นปมด้อยของเราไปแล้วอะตอนที่เราเป็นหลุมสิวอะคือบางทีคนอื่นไม่ได้มองหลุมสิวเราหรอกเรานี่แหละมองแล้วยิ่งมองชัดขึ้นเรื่อยๆไปที่ไหนเราก็จะส่องหลุมสิวก่อนอำว่าที่เนี่ยค่อนข้างจริงใจนะแบบว่าไม่ได้ขายทุกอย่างให้เราอะแต่ว่าเลือกเทคโนโลยีที่มันเหมาะสมกับปัญหาของเราจริงๆเราเป็นหลุมสิวแบบนี้เราก็ไม่ต้องซื้อคอร์สนั้นก็ได้เราเอาคอร์สดีไหมที่มันเหมาะกับเรามากกว่าอะไรเงี้ยมันทำให้เราอะรักษาได้อย่างตรงจุดไม่เปลืองเงินไปกับอะไรที่มันไม่มีประโยชน์อะนึกออกไหมครับก็จริงๆก็มาทำที่มิราเบลแบบหลายครั้งมากแล้วครับแล้วมันก็ดีขึ้นทุกครั้งไม่เจ็บเลยนะไม่ได้รู้สึกว่า Subcision เจ็บว่ามีหัตถการอื่นที่เจ็บกว่าเยอะมันแค่จะมีเสียงแบบเหมือนมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นบนหน้าเราเปาะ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 อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าในความเป็นจริงมันไม่ได้เจ็บขนาดนั้นรู้สึกว่าตอนฉีดฟิลเลอร์เจ็บกว่าด้วยซ้ำเรา มั่นใจมากขึ้น มากขึ้นจริงๆเพราะว่าเราเป็น influ อะเราต้องออกกองเราต้องเจอช่างแต่งหน้าอะไรเงี้ยเราต้องเผยหน้าสดให้คนจำนวนมากเห็นฉะนั้นแล้วเราก็ไปด้วยความมั่นใจมากขึ้นว่าช่างแต่งหน้าเขาจะไม่ทำงานยากกับเราพอตรงนี้มันดีขึ้นอ่ะเราก็รู้สึกมีความสุขกับการใช้ชีวิตมากขึ้นมันแต่งหน้าง่ายขึ้นก็รู้สึกว่ามีความสุขมากขึ้นกับชีวิตมั่นใจมากขึ้นกับทุกๆอย่างที่ทำอะไรเงี้ย